สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เดือดหนักเมียโหน่งเปิดโพสต์หญิงซัดกลับด่าใครพร้อมเคลียร์คนห่วงตลกดัง ก่อนหน้านี้เพิ่งออกมาโพสต์ปริศนาเจ็บครั้งนี้กูรอวันตายกูไม่ลืม นกภรรยาตลกดังโหน่งชาชาชาพร้อมประกาศขายกิจการไปสร้างความตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ล่าสุดภรรยาโหน่งออกมาโพสต์โดยแคปโพสต์ของ Facebook ของคนชื่อหญิง ที่มีข้อความว่าอีหญิงยังไม่บอกว่าจะไม่ขายของในร้านเลย แต่เรียกเด็กไปคุยว่าถ้าร้านขนมไม่ขายมาทำงานกับพี่ กูไม่ไหวจบ ไม่ใช่ว่าหรือด่าใคร แต่รู้ล่วงหน้าว่าก็ไม่ได้ขายตรงนี้แน่ๆ เด็กมันคือเด็กรู้มานานแล้ว แต่ทุยอย่าเถอะเดี๋ยวเจอกันใครตอแหล พวกมึงเห็นพี่ชายกูขี้ๆนี่หว่า โดยภรรยาหน่งโพสต์แคปชั่นว่ามึงด่าใครวะ พร้อมคอมเมนต์อีกว่ากรวดน้ำให้ตัวเองเหอะ ไปดีๆ มีความสุขเถอะ มีอะไรโทรมาจะเคลียร์ให้ นอกจากนั้นภรรยาโหน่งยังได้โพสต์ภาพล่าสุดอีกที่เป็นชายคนหนึ่งพร้อมแคปชั่นว่ารักมากก็ตามไปสิ และคอมเมนต์รัวๆว่าคนกลางไม่โอเคถึงเป็นแบบนี้ไง ปากดีจริงๆนะ กูอยู่ในใจงานก็เงินกู ขณะที่มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงพร้อมสอบถามถึงโหน่งด้วยว่า พี่โหน่งเป็นอะไรหรือเปล่าครับช่วงนี้เป็นห่วงนะครับพี่ในฐานะแฟนคลับ เป็นกำลังใจให้นะครับพี่แข็งแรงอยู่แล้ว ขอให้ผ่านเรื่องแย่ๆนะครับ อย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ